ข้าวมันไก่ที่ดี เม็ดข้าวต้องเรียงสวย หอม นุ่ม ไม่ก่อตัวกัน ไอเทมลับฉบับโปรวันนี้ เชฟขอแนะนำปิ่นเงินข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการจัดเก็บก่อนนำมาแปรสภาพ อายุไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เมื่อหุงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความฟูขึ้นหม้อได้ปริมาณมากกว่าข้าวหอมทั่วไป ซึ่งข้าวนะครับก็จะเรียงเม็ดสวยไม่ก่อตัวกันเป็นก้อน เหมาะสำหรับการทำข้าวมันไก่มากๆเลยครับ เมื่อเราผัดข้าวกับเครื่องสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวมันกัน โดยอัตราส่วนที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ข้าวหอมมะลิ หนึ่ง ส่วนต่อน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกไก่ หนึ่งจุดสามถึงหนึ่งจุดห้า ส่วนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ข้าวมันจากข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราปิ่นเงิน ที่หอม นุ่ม เรียงเม็ดสวย มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ เนื้อไก่แน่น ๆ หรือข้าวมันไก่ทอดเกาหลี เมนูฟิวชั่นน่าลองสำหรับผู้ประกอบการ ข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราปิ่นเงิน เอาอยู่ทุกเมนูสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่แมคโครทุกสาขาเลยนะครับ